ไม่เคยกลัวเลยคนเก่งกลัวที่สุดคือกลัวคนที่ไม่ยอมแพ้คนเก่งอาจจะยอมแพ้ได้แต่คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยนะโดนอะไรอะไรมาไม่ยอมดะแรมาดูแลมาสู้คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยน่ากลัวที่สุดเส้นทางของคนเรามันมีการเดินช้าเดินเร็วแตกต่างกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเดินเร็วตลอดและไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จตลอดถ้าคุณต้องการไปข้างหน้านะคุณต้องยอมแลกวิ่งไม่ได้ให้เดินเดินไม่ได้ก็คลานไปคลานไม่ได้ก็หมอบหมอบกระดึบกระดึบกระึบไป ทำไปเรื่อยๆไม่หยุดขยันแข็งแกร่งใครดา,าเอาคุณลงท้ายแล้วเราจะพึ่งมัวต่พึ่งโชคชะตาฟ้าลิขิตมันไม่ใช่มไม่ได้พัฒนาตัวเองให้มันดีแล้วอย่าก,กลัวที่จะแพทลงมือทําอะไรสักอย่างที่เราลงมือทํามาตลอดอย่าให้ขาดทาไปเลยนะครับถ้าอยากโตนะทําไปเลยแต่ถ้าไม่อยากโตก็ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆได้ไม่มีผิดไม่มีถูกในเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วเนื้อ,อมะทั้งสิทธิ์ทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่ไหนรู้ปะอยู่ที่ใจอยู่ที่ความพยายามว่าคุณจะพยายามเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้าคุณพยายามสู้ติงทุกอย่างเป็นไปได้หมด